สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนสิมากอบอ๋อข่อยบอกผิดบ่ถือพี่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่าสิมาประกอบจิ๊กซอว์ให้พี่น้องได้ชมเด้อจ้าซีม่อนสิเฮ็ดได้บ่น้อประกอบจิ๊กซอว์รถพี่น้อง มาลุ้นเด้อจ้ามาเลื่อนความสามารถเด็กน้อยสามขวบบ่ได้จับเวลาสำซีม่อนประกอบเลโก้พี่น้องจ้าใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง ความเร็วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องจ้า เอาเหลืออีกอันนึงคุณเอากำลังจะมาแล้ว ว้าว เก่งจังเลยซิมอนเก่งจังเลยครับ เอาทุจ้าได้แล้วเออประกอบเราเสียเสร็จแล้วพี่น้องจ้า ในที่สุดก็ประกอบเสร็จแล้วพี่น้อง จิ๊กซอว์รถของหมัก ขอบคุณขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อคำใดที่ว่าเว้าผิดเว้าถือก็เสียเสียนเสียเอ็นน้อยหนึ่งเด้อจ้า ขอบคุณที่เขามารับชมครับ แกออกอีกแล้วพี่น้อง ประกอบไหม